สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้ว ในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับสถานะต่างๆในเกม ทั้ง buff และ debuff โดยจะเน้นไปที่การซ้อนทับของสถานะชนิดเดียวกันนะครับ อันไหนก่อน อันไหนหลัง มันคิดยังไงไปดูกันเลยครับ เริ่มที่ buff หรือคือ buff ดีกันก่อนเลยนะครับ ในเกมนี้ก็จะมี buff ค่อนข้างเยอะนะ เช่น buff เพิ่มพลังโจมตี buff กระหน่ำ กางโล่ต้านทาน ลดความเสียหายเป็นต้นครับ แต่ในวันนี้ผมจะพูดถึง buff ที่เสริมการโจมตีที่มีหลายตัวในเกมก่อนครับ ก็คือ buff เพิ่มพลังโจมตีและ buff กระหน่ำ buff พลังโจมตีก็จะตรงตัวเลยครับ buff จะส่งผลเพิ่มพลังโจมตีตรงนี้คูณเข้าไปตรงๆเลยนะ สมมุติพลังโจมตีเรา หนึ่งแสน แล้วเราได้ buff เพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะบวกพลังโจมตีเพิ่มอีก สามหมื่น เลยครับ ตัวละครที่ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับปาร์ตี้ได้ใน patch ปัจจุบันก็จะมี ด็อกเตอร์จีนัส โกลิบัส และเมทัลไนท์ครับ ต่อไปไปดูการใช้งานกันครับ โดยผมจะทดสอบ buff นี้กับสถานะกัดกร่อนแล้วกันนะครับ น่าจะเห็นภาพง่ายสุดแล้ว เพราะสถานะกัดกร่อนมันจะทำ damage ตามเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะ ผมให้โกลิบัสตีธรรมดาไปก่อนนะครับ เพื่อให้ติดกัดกร่อนแค่ตัวเดียว แต่เพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งปาร์ตี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สังเกตที่ damage ต่อเนื่องนะครับ จากนั้นผมจะให้ด็อกเตอร์จีนัส heal โกลิบัสเพื่อเพิ่มพลังโจมตีจาก passive ของตัวมันนะครับ คือจะเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนในทีมที่ได้รับการฟื้นฟู เอช พี ครับ สังเกตที่ damage ต่อเนื่องที่บวกเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันบวกเพิ่มกันตรงๆแบบนี้เลย แล้ว buff มันจะทับกันไหม แบบตัวอย่างเมื่อกี้ที่ด็อกเตอร์จีนัส buff ให้โกลิบัสเข้าไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมบวกอยู่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า คำตอบคือทับกันนะครับ ถ้าเป็น buff ชนิดเดียวกัน โดย buff จะแสดงผลอันที่มากที่สุดก่อนครับ ตามการทดสอบต่อไปนี้ ผมให้โกลิบัส ulti ให้ติดกัดกร่อน สาม ตัว เพื่อเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากนั้นก็ให้ด็อกเตอร์จีนัส buff อีกที จะเห็นว่า damage ต่อเนื่องเท่าเดิมเลยนะ ต่อไปเป็น buff กระหน่ำกันบ้างครับ ตัวที่ติด buff นี้จะมี damage เพิ่มสูงขึ้น กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป ใน patch ปัจจุบันตัวที่ใช้บ่อยๆก็จะมีจักรพรรดิเด็ก มูเมงไรเดอร์ และบาคุซันครับ ลองไปดูตัวอย่างการทดสอบกันเลยนะครับ ผมจะให้บอลทองออกไปตีธรรมดาก่อนนะครับ ตีแบบไม่ติดคีไม่ติดต้าน ไม่มีอะไรมากั้น ต่อไปให้บอลทองตีธรรมดาแบบมี Buff กระหน่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันบ้างครับ และสุดท้ายลองให้บอลทองตีแบบมี Buff กระหน่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ผมเอามูเมงไรเดอร์ Buff ทับกับกระหน่ำของบาคุตันไปเลยนะครับ เพราะยังไงมันก็จะแสดงผลของ Buff ที่มีค่าสูงสุดอยู่ดี ลองเอา damage ตอนตีธรรมดาคูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูครับ จะเห็นว่าออกมาใกล้เคียงกันเลยนะ มีคลาดเคลื่อนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นโบนัสจากคอฝึกฝนครับ ลองไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ อันนี้ผมจะให้ศัตรูติดบทขยี้ด้วยนะ แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้เลยครับ ให้บอลทองตีธรรมดาตอนที่ยังไม่มีสถานะกระหน่ำ ต่อไปเป็นแบบมี Buff กระหน่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และสุดท้ายเป็นแบบมี Buff กระหน่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลองเอา damage มาคำนวณเหมือนรอบแรกเลยครับ ผลออกมาใกล้เคียงกันเลย ชัดเจนเลยว่าถ้าเป็นเกมอื่นสถานะกระหน่ำนี้จะถูกเรียกว่า Final Damage นั่นเองครับ ต่อไปไปดูทางด้าน Debuff หรือ Buff เสียกันบ้างครับ ในเกมนี้ที่ใช้บ่อยๆก็จะมีสถานะบทขยี้ รับดาเมจ กัดกร่อนและเผาไหม้ครับ ผมจะขอพูดถึงสถานะรับดาเมจหรือกระดูกหักก่อนละกัน Debuff นี้เนี่ยจะเสริมโบนัสดาเมจเพิ่มจากพลังโจมตีตรงๆเลยนะ สมมุติเรามีพลังโจมตี หนึ่งแสน ไปโจมตีศัตรูที่ติดกระดูกหัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้โบนัสดาเมจเพิ่มมาอีก ห้าหมื่น จากพลังโจมตีแบบไม่สนเกราะเลย สถานะนี้มันก็คือ fix damage ดีๆนั่นแหละครับ ไปดูการทดสอบแรกกันครับ ผมจะให้บอลทองตีตัวที่ติดกระดูกหักของฟูเคเกานะครับ โดยบอลทองผมเนี่ยมีพลังโจมตีประมาณ แปดหมื่นสามพัน ครับ ส่วนกระดูกหักของฟูเคเกาจะทำโบนัส damage เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะ เห็นตัวเลขตรงรับ damage ไหมครับ ถ้าเราลองเอาพลังโจมตีของบอลทองคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดู จะได้เท่านี้ครับ มันไม่ตรงนี่นา นั่นเป็นเพราะโบนัสจากคอฝึกฝนครับ คอหน้ากากหวานผมบวกโบนัสรับ damage เพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะ แต่มันไม่ได้บวก หกเปอร์เซ็นต์ เข้าไปตรงๆ แล้วกลายเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันจะบวก หกเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างหาก นั่นก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ลองคำนวณดูใหม่อีกทีก็ได้ครับ เอาพลังโจมตีคูณกับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็คือเลขเดียวกันเลยครับ แต่เกมน่าจะปัดเศษขึ้นหน้านี้ ลองไปดูกระดูกหักของหน้ากากหวานกันบ้างครับ ก็คำนวณเหมือนของฟูเคเกาเลยนะครับ แต่หน้ากากหวานผมจะมีทักษะบวกเข้ามาอีกหน่อยนึง ก็จะคำนวณได้ตามนี้ครับ ตัวอย่างต่อไปจะเป็นการแสดงการซ้อนทับกันของสถานะได้ชัดเจนที่สุดนะครับ โดยผมจะให้ฟุเคเกากระดูกหักใส่ตัวด้านบนไว้ก่อน เปรียบเสมือนเครื่องจับเวลานะครับตัวนี้ และให้หน้ากากหวานกระดูกหักใส่ตัวด้านล่าง เมื่อจบ turn แรกผมจะให้ฟุเคเกากระดูกหักใส่ตัวด้านล่างที่ติดสถานะของหน้ากากหวานอยู่แล้ว จากนั้นลองให้บอลทอง test damage ดู จะเห็นว่ายังเป็น fix damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้ากากหวานอยู่ครับ ในตอนนี้ตัวบนก็ออกไปตีครบสองรอบแล้ว สถานะกระดูกหักก็เลยหายไป แต่ตัวล่างสถานะยังไม่หายไปนะ แล้วมันเป็นของใครกันล่ะ ลองให้บอลทอง test damage ดู ชัดเลยครับ เป็น fix damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟุเคเกานั่นเอง จากการทดสอบนี้ทำให้ผมสรุปได้ว่า ไม่ว่าจะเป็น buff หรือ debuff จะติดกี่อันก็ตาม ถ้าเป็นชนิดเดียวกันจะส่งผลอันที่ดีที่สุดก่อนเสมอครับ ต่อไปเป็นสถานะบทขยี้นะครับ จะทำให้ศัตรูได้รับดาเมจเพิ่มขึ้น สถานะนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะว่ามันคำนวณยังไง ถ้าชัวร์แล้วจะมาบอกอีกทีนะครับ การทดสอบก็เหมือนกับสถานะกระดูกหักเลยครับ ผมจะใช้โซนิกที่มีบทขยี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับสปริงมัตแต่ที่มีบทขยี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ให้บอลทองตีธรรมดาเหมือนเดิมครับ และสถานะสุดท้ายที่จะพูดในวันนี้ก็คือสถานะกัดกร่อนครับ โดยสถานะนี้เนี่ยจะทำ damage ต่อเนื่องเมื่อจบรอบเต็มของตัวละครใดๆก็ตาม จบรอบเต็มก็คือได้เข้า turn แล้วก็ออกไปตีครับ ลองสังเกตดูหลังจบรอบของตัวละครที่ใช้ท่ากัดกร่อน มันจะยังไม่เริ่มทำ damage ต่อเนื่องนะ ไปดูการทดสอบการทับกันของ debuff กัดกร่อนดีกว่าครับ รอบแรกผมจะให้โกลิบัสเปิดกัดกร่อนก่อน และให้สาหร่ายที่มีพลังโจมตีน้อยตามไปทับนะครับ รอบที่สองผมจะให้สาหร่ายเปิดกัดกร่อน และโกลิบัสตามไปทับนะครับ
いい響きじゃんか。
จะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะ skill ก่อนหรือหลัง ระบบก็จะแสดงผลของ skill ที่ดีที่สุดก่อนเสมอครับ แล้วถ้าค่าเปอร์เซ็นต์การทำ damage ต่อเนื่องไม่เท่ากันล่ะ แต่พลังโจมตีต่างกัน มันจะนับอันไหนก่อน อย่างเช่นถ้าโจมตีธรรมดาของโกลิบัสเนี่ย จะทำ damage ต่อเนื่องแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเองครับ แต่ ulti ของน้องสาหร่ายทำ damage ต่อเนื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลองดูวันนี้ครับ
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
จะเห็นว่าระบบจะนับ damage ต่อเนื่องของตัวที่แรงสุดก่อนนะ ไม่ได้วัดกันที่เปอร์เซ็นต์ของ skill ในส่วนของสถานะเผาไหม้ก็เหมือนกับกัดกร่อนเลยครับ ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันในคลิปนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ทฤษฎีต่างๆในคลิปมาจากการที่ผมทดสอบและคำนวณเองนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนหรืออธิบายงงๆก็ขออภัยด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือสงสัยตรงไหน ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ